สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่จังหวัดพิจิตร มีการจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ตักบาตรทางน้ำริมคลองข้าวตอกจังหวัดพิจิตร เพื่อส่งเสริมพุทธศาสนิกชน เข้าวัดวันธรรมสวนะ น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานจัดกิจกรรมตักบาตรทางน้ำริมคลองข้าวตอกจังหวัดพิจิตรในโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชน เพื่อก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในชุมชน สร้างรายได้ให้กับชุมชนทางด้านสินค้าและบริการ และเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น กระตุ้นให้เกิดทุนทางวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นการขยายโอกาสให้กับพุทธศาสนิกชน ได้ทำบุญตักบาตรรักษาศีลและเจริญภาวนานอกเหนือจากวันธรรมสวนะและในโอกาสต่างๆ และชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เยี่ยมชมและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ตลาดชุมชนคุณธรรม มอบเครื่องอุปโภคช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการในชุมชนรอบวัดดงกลาง และเยี่ยมชมอุทยานเมืองเก่าที่ปฏิบัติกันมานานหลายปีเนื่องจากชาวบ้านในชุมชนส่วนหนึ่งอาศัยอยู่ริมคลองข้าวตอกมาอย่างยาวนาน มีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำ ซึ่งในอดีตพระสงฆ์เคยบิณฑบาตทางเรือ จึงเป็นแรงบันดาลใจของการจัดกิจกรรมตักบาตรทางน้ำขึ้น ปัจจุบันกิจกรรมตักบาตรทางน้ำย้อนบรรยากาศเสน่ห์วิถีทางน้ำทุกวันอาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ริมคลองข้าวตอกวัดดงกลาง และยังมีการจำหน่ายชุดตักบาตรซึ่งใช้วัสดุและวัตถุดิบจากท้องถิ่นให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ